ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กองละ สามพัน บาท เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถและร่วมหล่อพระประธานหลวงพ่อขาวอายุ เจ็ดร้อย ปี องค์จำลอง หน้าตัก สาม เมตร สูง ห้า เมตร ณ วัดเกาะเกรียง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีทอดผ้ากฐินสามัคคี ณ อาคารปฏิบัติธรรม สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีหล่อพระประธาน ณ ลานอเนกประสงค์ สาธุชนที่ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกอง จะได้รับหลวงพ่อขาวผสมพระกรุอุโบสถเก่า รุ่นสร้างอุโบสถ ขนาด สอง นิ้ว จำนวนหนึ่งชุด ร่วมเจริญกุศลตามกำลังศรัทธา ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี วัดเกาะเกรียง หมายเลขบัญชี สาม สาม สี่ สอง ห้า สาม ห้า สอง หนึ่ง สี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระมหาบัญญัติสุจิตโต ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดเกาะเกรียง โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์
พระมหาบัญญัติด็อกเตอร์เจ้าวาดท่านเป็นต้นบุญ ญาติโยมเรียกท่าน หลวงปู่เข้มเป็นที่มักคุณ ท่านเมตตาการุณ ทุกคนไม่แบ่งชนชั้น
ว่าวัดเกาะเกรียงที่แห่งนี้ ตั้งอยู่ที่เมืองปทุม ถิ่นสุขสันต์
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กองละ สามพัน บาท เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถและร่วมหล่อพระประธานหลวงพ่อขาวอายุ เจ็ดร้อย ปี องค์จำลอง หน้าตัก สาม เมตร สูง ห้า เมตร ณ วัดเกาะเกรียง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีทอดผ้ากฐินสามัคคี ณ อาคารปฏิบัติธรรม สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีหล่อพระประธาน ณ ลานอเนกประสงค์ สาธุชนที่ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกอง จะได้รับหลวงพ่อขาวผสมพระกรุอุโบสถเก่า รุ่นสร้างอุโบสถ ขนาด สอง นิ้ว จำนวนหนึ่งชุด ร่วมเจริญกุศลตามกำลังศรัทธา ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี วัดเกาะเกรียง หมายเลขบัญชี สาม สาม สี่ สอง ห้า สาม ห้า สอง หนึ่ง สี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระมหาบัญญัติสุจิตโต ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดเกาะเกรียง โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์
บุญที่วัดเกาะเกรียงมีครบเครื่องอยู่บางคูวัดเมืองปทุมแดนประเทือง